พงสันกับเบิร์ดหรือว่า
มาแวะคาเฟ่นะคะนี่ เออนี่คือศาลพระภูมินะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ทำแบบโมเดลมากเลย เดี๋ยวเราจะไปแวะคาเฟ่แล้วก็กลับกัน
วัดคนละอย่างกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปวัด ไปเที่ยววัด
โจโล
วัดโจโลแล้วก็มีวัดสมานนะคะ มีคนในกลุ่มอกหัก ต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์
ดีอยู่คนไหนบ่แม่นกู
สวัสดีค่ะ
นี่ฉันคือญี่ปุ่นเหรอ
ชุดธีมชุดนอนนะคะวันนี้
หัวโรงเรียนคือตะโทกเลย
ซาลอนทัวร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เตหยุดงานอีกหนึ่งวันเดี๋ยวไปจะไปทำบุญกันนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาจากต่างจังหวัดหมดเลยนะไม่รู้ว่าเอาโควิดมาด้วยหรือเปล่านะคะ
มาจากพื้นที่สีแดง
เพราะเราอยู่พื้นที่สีแดงด้วยกันทั้งหมดเราก็เลยไม่กลัวกันนะคะ วันนี้ไปกันสี่คนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลยค่ะ
อันนั้นไง
ไหน
นั่นไงพระพิฆเนศดำน่ะ
ไหน
น่าที่ได้
อ๋อเนี่ย
เออมันเป็นพระพิฆเนศดำ
อันนี้คือวัดโลอะไรนะ
วัดปากน้ำ
โจ้เลย
โจ้โล
โจโล
อุ้ยเป็นเป็นโบสถ์สีทองนะคะ
คนเยอะด้วย
นี่สวยงาม อุ้ยเป็นสีทองหมดเลยทุกอันทุกอันเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำนะคะห้องน้ำสีทองหรือเปล่า โอ้สวยจัง
สวมหน้ากากอนามัย
แต่คนก็เยอะอยู่นะ วันวันใกล้หวยออกเหรอหวยเพิ่งออกไม่ใช่เหรอ
ห้ามนำสัตว์เลี้ยง
เอาถ้าคือออกมาได้
เดี๋ยว
เขาบอกว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในพื้นที่อ่ะเราต้องกลับแล้วล่ะค่ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระนะคะ ขอหวยกัน
ห้ามใส่รองเท้าข้างเดียว
จะเป็นด้านในของอุโบสถที่เป็นสีทองนะคะ เขาเรียกอุโบสถปะแก
อืม
ถอดรองเท้าด้วยนะแม่ ต้องรอดอะไรนะหมี มีหมีต้องรอดต้องรอดอะไรนะ
ฮะ
ไปเลยแม่ จากนั้นเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีให้เราบูชาเพื่อที่จะ
เออ
ลอดใต้ เขาเรียกใต้อะไรนะอ้วนตรงนี้
ฐานพระพุทธรูป
ฐาน
เออ
ฐานพระนะคะ
คาถานี่คาถาหลอดไตครับ
หมีเอาให้เขาชุดหนึ่ง
เดินสามรอบนะ เอาเงินเดี๋ยวนำ
ค่อยกลับมาหยอดได้ไหม ถือกล้องอยู่ แล้วก็อธิษฐานตรงนี้นะคะ ไปด้วยแล้วก็เหมือนเราเวียนเทียนนะคะแต่เวียนในอุโบสถ แต่เต้ขอไปทำพิธี ให้เต็มที่ก่อนนะคะ แต่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ สามรอบ ก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงมั้ง ใช่ไหมหมี นะก็ไม่รู้นะคะ แต่น่าจะใช่แหละ เพราะว่ามันก็เป็นน่าจะไปประจบกัน แล้วก็จะมีรูปองค์พ่อเอ่อตากสินนะคะ อยู่ด้านหลังตรงข้ามกับแม่น้ำเพื่อให้กราบไหว้บูชากัน แล้วเราก็มาแบบเทควิวมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ตรงนี้ได้ก็จะมีศาลาให้เล่นริมน้ำแบบนี้นะคะ
จะลงเหลืองแล้วนะ
ตอนนี้น่าจะเป็นน้ำขึ้น ตรงนั้นเป็นวัดอีกวัดหนึ่งเหรอพี่เอ็มหรืออะไรอ่ะ อ๋อ บรรยากาศดีค่ะ ดูแบบสงบ ตอนนี้เป็นช่วงโควิดระบาดหนักอยู่นะคะ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมาก ยังเว้นระยะห่างพอจะได้อยู่ ร้อนไหมคะมาในวัด
ไม่ร้อนค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าดี ปกติเป็นคนเข้าวัดอยู่แล้ว
เข้าไปทำอะไรคะ
หา ไปถวายสังฆทาน ถวายเสร็จก็ยกกลับบ้านเลยจ้า
ถ่ายให้หน่อยรูปตอนนั่ง
อืม
รับบทช่างภาพ
อืม
เอาภาพบุคคลมาไม่ช่าง
ก็ถอยไปอีก
โอ้ยป้านี่แหละมัน
เอามากิน เออ อ่ะเจ๊
อันนี้เป็นธรรมชาตินะคะ ให้อาหารปลาก่อน
อืม พี่มันกินไม่หมดหรอกเห็นไหม
เออ มันกินไม่หมดนะ
ไป
ไปห้ามไปตักกันมา
นกตัวนี้มันป่วยเปล่า อืมสวย
ไหน นกตัวนี้เหรอ
นกตัวนั้นสวย
อหย่างหน้า
คงสันกับเบิร์ดเหรอวะ
มาแวะคาเฟ่นะคะ นี่ เออ นี่คือศาลพระภูมินะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ทำแบบโมเดลมากเลย เดี๋ยวเราจะไปแวะคาเฟ่แล้วก็กลับกัน ชื่อว่าแสนรักคาเฟ่นะคะ ดูทางเข้าก็จะเป็นตรงนี้เลย ดีวันนี้มาไม่มีคน สงสัยคนมาตอนเย็นนะคะ ภายในร้านก็จะแบบบรรยากาศแบบนี้เลย สั่งหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
สั่งเลยเร็วๆมันจะได้กลับเย็น
ทำไมรีบอีกแล้ว
ไม่ใช่เป็นเรากินข้าว
บรรยากาศภายในร้านนะคะ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากก็เหมือนแบบหลังหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็มีสวนดอกไม้ข้างนี้ แล้วก็เป็นสวนแบบสวนหย่อมแบบ feel สวนหย่อมก็จะแบบแค่นี้เอง นี่นะคะ สวยนะ ถ้าคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักคนก็เลยมาไม่เยอะนะคะ ส่วนราคาเมนูนะคะที่จะบอกว่าถูกมาก ราคาแบบ feel แบบกาแฟนกแก้วอะค่ะ อืม ราคาแบบราคาถูกเลย มีสี่สิบห้าสิบบาทอย่างเงี้ยเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย มีอาหารด้วยนะคะ เนี่ยจะมีข้าวพงข้าวผัดอะไรเงี้ยเจ็ดสิบแปดสิบนะคะ เนี่ย พวกแบบ เฟรนช์ฟงเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ราคาไม่ได้แบบหูดับนะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแยกย้ายแล้ว เดี๋ยวเพื่อนจะกลับเออชลบุรีและตีไปที่ระยองเลย เพราะว่านางต้องทำงานพรุ่งนี้ ส่วนพี่เอกเขาก็จะไปเออ
กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะกันต่อนะคะ ที่บ้านเตอีกหลังหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับแล้ว
ฝากเพจด้วยนะคะ
ฝากเพจ เพจชื่ออะไร
เพจชื่ออะไร
เอาอย่างน้ำเกือบเจ้าเอาเกือบนั่งมาก ยังไงฝากกดที่เออกดอะไรวะ กดติดตามที่ช่องคุณสิทธิพงศ์ด้วยนะคะ
นี่นี่ถ้าใส่ตัวสีแดง